น่ะโอ้ยฝูงวัว มาดูวัวกันพี่น้อง เนี่ยมาดูวัวกันเลย ไปดูวัวใกล้ชิด นี่เห็นไหม โอ้หมอ นั่นน่ะเขตแดนเห็นไหมเขตแดนระหว่างเรากับเขานั่นไงมันจะเป็นตรงนี้นี่ ตรงรั้วสีขาวๆเห็นไหมน่ะนั่นแหละ นี่แหละตรงที่ตรงนี้อ่ะเห็นไหมกว้างอยู่นะ จากตรงที่หลักขาวๆใช่ไหมนี่ ยาวมานี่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  จนถึงตรงนี้น่ะฉันทำรั้วเองฉันน่ะ นี่ตรงนี้คือว่างเปล่าแล้วนี่ตรงนี้ยาวไปถึงถนนใหญ่นั่น นี่คือฉันทิ้งไปเลยนี่ ไม่ล้อมเอาจริงๆแล้วที่ฉันถึงตรงนู้น ขาวๆนั่นนะ แต่ก็ไม่เป็นไรที่นี้ เพราะว่าเราไม่ได้ใช้ประโยชน์เอาไว้ให้สัตว์เดินน่ะนะ แต่ทางสาธารณะมันน่าจะอยู่ตรงระหว่างไอ้ที่ขาวๆกับตรงนี้ตรงปลายมีดฉันเล็กๆนี่ ไปอย่างนั้นนะเนาะแต่ตรงนี้ ฉันล้อมเอาแค่ติดบ้านฉันตรงนี้ฉันก็ปล่อยแม่มเลยนะ โอ้ยวัว จมูกนี่แบบแดงหมดแล้วเนี่ย มาดูวัวพี่น้อง มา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  มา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 โอ้ยวัวสีดำสีขาว อ่ะอยากให้โชว์แมวด้วยเอ้า อยากให้ดูแมวด้วยไอ้ทำ ฮัลโหลสวัสดีครับผมชื่อทำครับ มาดูวัวกับแม่ครับ ไปเร็วๆเราเดินไปด้วย มาดูวัว ดูวัวแล้วก็เดินไปดูเห็ดด้วย <laughs> ไม่เราจะมีเปล่าเห็ดแต่ว่าเราก็เดินไปเรื่อยๆเราจะเดินไปท้ายบ้านโน่นทำเดินไปเลย มาดูว่า ขอนไม้นี่ผุพังเยอะแยะแต่ว่าเห็ดไม่ขึ้นเนาะ มันก็ขึ้นเป็นบางชนิดบางที่อันนั้นนะ มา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  แม่คุยหน่อยหนูก็จะคุยคนเดียว ไปเดินไป โอ้ต้นนั้นก็จะพังโอ้ยเริ่มจะน้ำมูกไหลแล้วล่ะ อากาศเย็นใครบอกให้เดินเนาะ <laughs> ฉันนี่ก็ อยากจะเดินเองมันก็อย่างนี้แหละเอ้ย ว่าจะเอาไอ้ตะกร้ามาด้วยวันไหนก็ลืมนะ เพราะว่าถือมีดแบบนี้มันไม่ปลอดภัยเนาะพี่น้องเนาะเพื่อหกล้มนะเนาะดูสิมีดปลายแหลมเจี๊ยบเลยเนี่ย เข่าคมกริบเลย มาทำนะ เดี๋ยวเผื่อไอ้ทำเดินสวนขาเข้าก็ งามไส้ ไม่ใช่งามไส้แล้วจะไส้งามแล้วไส้ไหล <laughs> ไปเดินไปครับ โอ้โห ร่วงกันจังนะร่วงหล่นกันจัง ไม้นี่หักระเนระนาดเลยเนาะ เจ็บมือด้วย ของปลาใส่ถุง มือเหี่ยวหนาเหี่ยวหมดล่ะ <laughs> มันหนาว อากาศมันหนาว คุณน่ะควันออกปาก เหมือนฝึกวิทยายุทธเลย ฝึกกังฟูฝึก <laughs> อู้ไม้ท่อนบักใหญ่เลยได้นั่นนั่นน่ะ ป้าดท่อนที่มันหักดูสิ วัวเอ้ยวัวหนาวไหม หนาวไหมลูก หนาวน่าดูเลยนะวัวน่ะ ไม่ได้ใส่ เขามีขนเอ้ยนั่นเห็นบ่มีแต่จะถลายลงจะจำไว้รอบนี้จะไม่ทำอีกแล้วจะเอา ตะกร้ามาด้วย จะไม่ถือมีดแบบนี้ อันตรายจิ๊บเป๋ง เพราะตัวเราเอง คิดไม่รอบคอบ ทุกวันนะทำแบบนี้แต่ว่า วันนี้จะเจอปัญหาบ่อยเพราะว่าแมวมันเดินสวนหน้าสวนหลังอันตราย ปวดเล็บปะ หนาวนะบางครั้งมันปวดเล็บเลยนะ หนาวจนปวดเล็บอ่ะ เห็ดอะไรดูสิ เห็ดหูหนู โอ้ยน่าสงสารหนาวจังแมวนะ ดีนะฉันทำไอ้นั่นให้มัน ฉันทำบ้านให้มันแต่ก็ยังว่ามันก็ยังหนาวอยู่หรอกใช่ไหม <laughs> เด็กสองตัวน่ะ เดี๋ยวเอาทำเดินไปดูสิไปดูเห็ดตรงนั้นสิลูก ไป ปุ่นวัวเว้ยอยู่ฝูงวัว ต้นไม้นี่ ดูเห็ดมีไหมทำเห็ดตรงนั้นน่ะดูสิ ขอนนั้นมันเคยเกิดประจำมันมีไหม เดี๋ยวให้แม่ดูเห็ดตรงนั้น น่ะไอ้แจ็คมันด่าแล้ว ไม่ทำมาโดน ไปเราเดินไปตรงนั้นอ้าว ลืมเอาเสียเห็ดว่านั่นอีกแล้ววะ ดูว่าอะไรมันเกิดตรงนี้ โอ้ย มือแข็งบัดปวดมือ เราจะเดินไปอีกไม่นานเดี๋ยวเราจะไปเราปวดมือเรา ปวดมุบๆเลยพี่น้องปวดเล็บเลยแบบ มันหนาวจนปวดเล็บอ่ะ เปลี่ยนมือก่อน เอามือซุกกระเป๋าก่อน ต้องอ้าปากใส่มือให้อายอุ่นเข้าไปมันร้อนมันหนาว จ๋าลูกจ๋าเดี๋ยวเดี๋ยว แม่เดินไปดูเห็ดแป๊บนึงก่อนกับไอ้ทำหน่อย แบบว่าไหนๆก็ได้มาแล้วอ่ะเราก็อยากจะเดินให้มันทั่วก่อน ไปเดินไปลูกไป เดินไปดูเห็ดตรงที่เราเคยเอา มันก็เว้น2 วันเองเนาะมันก็ไม่รู้ว่าจะเกิดหรือยังนะ แล้วก็หิมะตกด้วยไม่รู้ว่ามันจะเกิดเปล่า ไปลูกไป จะไปดูเห็ดกัน เห็ดอะไรกันเลย โอ้ย รู้สึกยังไงก็ไม่รู้เดี๋ยวขึ้นบ้านเนี่ยต้องได้กินยาสักแล้ว รู้สึกไม่สบายยังไงก็ไม่รู้ จะให้สบายได้ไงล่ะเนาะ เดินตากแดดตากฝนซะฝนมาหิมะมาก็ออกบ้านอย่างเงี้ย ถ้าสิใส่อีหม่งเข้าป่ากับบ่แม่นเขาเห็นเขาสิ <laughs> ปืนนวลเอาอีก ดับพระขันอีกกันบ่ล่ะ นี่เห็ดอันนี้มั้งเนี่ยโอ้เต็มขอนเลยเห็ดอะไรวะนี่ สีขาวๆเนี่ย เห็ดมัน เห็ดหางนกยงนกยุงอะไร ทำ จ้าจ้าโอ้ยมันก็เว้าเป็นได้ไหมแมวก็เลย จ้าจ้าพะนะ ไปเดินไปที่เดินไป นั่นอะไรโอ้ยนั่นอะไร เฮ้ย แบบทำไปแล้วแกก็ มาด่าเรา มาบ่นเรานั่นแหละพ่อใหญ่แกก็เอ้ย แบบถ้าบ้านเราก็จะบอกว่าไปทำอะไรเอาเจาะไอ้แจ๊ะนะ <laughs> คล้ายๆว่าทำแล้วก็ไม่แล้วนะเดี๋ยวแกก็ต้องมาทำใหม่อะไรเงี้ย เดี๋ยวถึงเวลาก็ต้องทำใหม่ไปทำอะไรแบบนั้น ทำไมไม่รออะไรประมาณฉันก็รอไม่ได้เว้ย ฉันก็อยากจะ ให้มันดูเป็นสัดเป็นส่วน เนาะ จริงเปล่า จริงไหมจริงสิ <laughs> โอ้พุนะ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  เห็นไหมมันยังไม่ให้เราเห็นอยู่นะ เล็ดลอดมาให้เราเห็นบ้างไหม วันนั้นน่ะเราเจอเห็ดไอ้นั่นอยู่ตรงไหนวะอ๋อตรงนั้น นี่ไงตรงไอ้คอสิงโตนี่เห็นไหม นี่เห็นไหมพี่น้องนี่เห็นไหมมันใกล้จะเกิดแล้วนี่เห็นไหม มันใกล้จะเบ่งบานออกมาว้าว จะได้ว้าวกันอีกแล้ว บังลูกบัง อ้าว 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 เห็นมันกี่ดอกตรงนั้นนะ เห็ดนะ เห็ด เห็ด เบิ่งมา เห็ดนางรม คือบาบานพาวเวอร์นี่วะ ไม่มีอีกแล้ว เห็ดนางรมนี่ฮะ หลงสนพี่น้อง ไม่รู้ว่าไปเจอไว้ตรงไหนอีกละ เดี๋ยว เดี๋ยว ปกติฉันจำแม่นนะ หรือฉันเอาไปแล้วก็ไม่รู้นะ